เป็นการ เรียกว่านี่แหละครับรายชื่อของจังหวัดแพร่ก่อนครับจ่าอากาศเอกจักริดวิจารานะครับจ่าอากาศตรีประพัฒน์โภคทรัพย์พรเทพวาปีสิริครับจตุพลใจลาแล้วก็จิรายุคำคุณเมืองครับสำรองสองคนครับ แล้วก็เป็นนครปฐมครับ พนมพรเอี่ยมสะอาดครับคนนี้ครับหมายเลขสามครับอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยครับในชุดกวางโจวเกมที่ผ่านมาไม่มีรายชื่อของเขานะครับอนุวัฒน์ชัยชนะนะครับนี่ถือว่าเป็นตัวหลักทีเดียวทั้งทีมชุดทีมเดี่ยวนะครับในการแข่งขันเอเชียนเกมที่ผ่านมาเป็นตัวทำครับยศสิบเอก แล้วก็ อัศดิตวงโยธาครับตัวชงครับหัวหน้าทีม นี่ก็เป็นการประกาศรายชื่อนะครับผู้ควบคุมการแข่งขันและก็กรรมการผู้ตัดสินครับผู้ตัดสิน เรียกว่าคนแรกคนที่สองแล้วครับร่วมด้วยช่วยกัน ผู้ฝึกสอนของนครปฐมก็คือนายเอกพันธ์คุปตวัฒน์นะครับขออภัยครับเป็นผู้จัดการทีมครับผู้ฝึกสอนก็คือคนเดิมครับท่านเดิมสุพจน์ตุ้มประชา ส่วนจังหวัดแพร่เป็นพัฒนพงศ์ พงนวลครับผู้จัดการทีมแล้วก็สราวุธเหมือนโฮงนะครับผู้ฝึกสอนครับ มาเยือนนครปฐมครับ จังหวัดแพร่ นครปฐมนี่แหม่ คว้าแชมป์มาเป็นว่าเล่นเลยนะครับนครปฐม ไปพลาดให้จังหวัดแพร่นี่น่าจะเป็นครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับในการแข่งขัน Takraw Thailand League เก้าครั้งที่ผ่านมา ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับกติกาการแข่งขันครับ เสิร์ฟฝั่งละสามครั้งครับไม่ว่าจะได้จะเสียครับเสิร์ฟให้ครบสามครั้งพอครบสามครั้งแล้วเปลี่ยนเสิร์ฟ ชนะกันที่สิบห้าแต้มครับ แล้วก็ถ้าเกิดดิวส์นะครับก็จะไปเกมที่สิบเจ็ดคะแนนนะครับไม่มียืดยื้อไปมากกว่านั้น และชนะสามในห้าเซตครับ เป็นกติกาใหม่และก็หลายๆชาติก็คงจะถูกใจแหละครับสำหรับกติกาใหม่ นี่ครับ ตัวทำตัวฟาดทีมชาติไทยที่ถือว่าแรงขึ้นมาเหลือเกินนะครับอนุวัฒน์ชัยชนะครับ ไอ้ปืนโตครับฉายาของเขาพนมพรเอี่ยมสะอาดแม่เสิร์ฟเบาไปหน่อยครับแม่พยายามจะเหยียบลงมาให้โดนบล็อกนะครับ พยายามจะเหยียบให้โดนบล็อกแต่ว่าไม่โดนครับออกเส้นข้างไปเป็นแต้มของนครปฐมครับเอาละครับเจ้าถิ่นเจ้าบ้านเนี่ยขึ้นนำก่อน อนุวัฒน์ชัยชนะครับโยนให้กับพนมพรเอี่ยมสะอาดอีกครั้งหนึ่ง เสิร์ฟไปครับจี้ไปที่หน้าซ้าย หน้าซ้ายของตัวเสิร์ฟนะครับ หน้าซ้ายขาซ้ายครับแข้งซ้าย สองทีมนี้มาเจอกันก็เป็นเกมที่กดดันครับจริงๆแล้วล่ะทุกทีมนะครับศักยภาพนี่เรียกว่าไม่ห่างกันมากเพราะมีการคละเคล้าในเรื่องของนักกีฬาตัวทีมชาติออกไป แล้วก็คนที่ไม่ติดทีมชาติก็พยายามที่จะเค้นฟอร์มของตัวเองออกมาให้ดีที่สุดแล้วนะครับเพื่อมีโอกาสที่จะได้ไป แข่งขันในนามทีมชาติไทยครับชงมาครับขึ้นครับโอ้โห โดนหรือเปล่าครับ ไม่โดนครับไม่โดนบล็อกนะครับออกเส้นข้างไปครับ ตัวทำของนครอของแพร่ก็คือพรเทพวาปีสิริครับเมื่อสักครู่นี้ฉีกมากไปหน่อยครับ ออกเส้นข้างไป เนี่ยครับหมายเลขสี่ครับพรเทพวาปีสิริ แหมพยายามจะปั่นหยอดครับ ประพัฒน์โภคทรัพย์ครับ หมายเลขหนึ่งครับยศจ่าอากาศตรี แม้ว่าจะเสิร์ฟเสียก็ต้องเสิร์ฟต่อให้ครบสามครั้งครับ เสิร์ฟครับมาปั่นหยอดมายังอยู่ครับ ขึ้นสวยครับอนุวัฒน์ ก็สองเกมเสิร์ฟของจังหวัดแพร่นี่เสียแต้มให้กับนครปฐมทั้งสองแต้ม พญาไก่ฟ้าครับแม่บอกวันนี้วันนี้ไก่จะตีหมูตายครับหมูป่าเขี้ยวตันครับนครปฐมอนุวัฒน์ขึ้นครับ แม่มันห่างไปหน่อยครับพยายามจะย้อนกลับมาฟาดครับแต่ว่ามันติดเน็ตครับ ชงห่างไปหน่อย ก็ฟาดเต็มแรงด้วยนะครับทั้งเมื่อสักครู่นี้อนุวัฒน์ไม่พยายามที่จะประคอง ยังช่วงต้นต้นเกมอยู่ครับอะไรก็ยังไม่เข้าที่เข้าทาง ขอบคุณนะครับทุกข้อความครับแม่คุณแลมโบ้มาแล้วครับสี่สองสองหนึ่งห้าหกห้าครับ เราคนไทยหัวใจเดียวกันครับหัวใจรักกีฬาโดยเฉพาะกีฬาที่พวกเราภาคภูมิใจนักหนาก็คือ Sepak Takraw นี่แหละครับอันดับหนึ่งของโลกครับอ้าวเสิร์ฟไปพนมพร อ้าวแก้ไขมาได้ขึ้นครับหน้าทางด้านของพรเทพนี่แก้ไขไม่ดีครับ ทำไมไม่มีทีมจากภาคใต้ครับ เนี่ยตอนนี้ปีนี้ยังไม่มีนะครับผมเชื่อว่าปีหน้าหรือปีต่อๆไปครับทีมจากภาคใต้นี้มาแน่ครับเพราะว่านักกีฬา Sepak Takraw จาก ด้ามขวานทองของเรานะครับ เยอะแยะมากมายแล้วก็ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดา ห้าต่อสองครับนครปฐม อนุวัฒน์โยนให้กับพนมพร จี้ไปทางด้านของพรเทพครับ แล้วก็ออกบอลจังหวะแรกนี่ลูกมันแรงครับ ออกเส้นหลังไปเลยครับ พรเทพนี่พยายามจะออกลูกแรกด้วยศีรษะครับแต่ว่า แรงครับพนมพรเสิร์ฟ สอง ที่ไปทางเดิมครับ เหมือนจับวางแล้วครับ พนมพรเอี่ยมสะอาด ก็แหม่กำลังเข้าฝักเลยครับพนมพรแต่เนี่ยครับต้องเปลี่ยนกลับมาเป็นทางด้านของจังหวัดแพร่เสิร์ฟครับอีกสามครั้งด้วยกัน แม่เสิร์ฟไม่ข้ามครับ ไปกันใหญ่แล้วครับ ประพัฒน์โภคทรัพย์นะครับ พยายามจะเสิร์ฟเน้นเรียดเน็ตแต่ว่าไม่ข้าม ครั้งที่สองครับเกมเสิร์ฟของจังหวัดแพร่ อ้าวจี้มาทาง นี่ครับตัวชงเหนียวนักเหรอเอาละครับอยู่ที่พรเทพแล้วครับขึ้น อ้าวเรียบร้อยครับนี่แหละครับพยายามจะฉีกมาทางนี้แหละครับพรเทพเพิ่งทำสำเร็จครับ สิบห้าแต้มเกมครับเพราะฉะนั้นนี่จะปล่อยให้นครปฐมเนี่ยคะแนนไหลไปเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวเหนื่อยครับตามลำบาก อ่าจี้มาทางเดิมครับอ่าเอาให้ขวัญผวากันไปข้างเดิมแม่เกี่ยวเกือบครับเกือบเกี่ยวได้ครับพรเทพ แต่ลูกมันแรงครับจังหวะขึ้นของอนุวัฒน์ชัยชนะ ถ้าใช้ครั้งหนึ่งครับ พนมพรนี่ยกให้เองเลยนะครับ จังหวัดแพร่ขอเวลานอก อันดับนี่ห่างกันอยู่ถึงหกอันดับด้วยกันครับ Nakhon Pathom อันดับหนึ่งครับจังอันดับแพร่จังหวัดแพร่นี่อันดับเจ็ดครับ พัฒนพงษ์พงนวลและก็สราวุธเหมือนโฮงนะครับทีมงานของ จังหวัดแพร่